มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจชุดสืบสวนมาที่บ้านของลุงพล ถามหานักข่าวอยู่ไหม จากกรณีน้องชมพู่นะคะสูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ทางตำรวจนะคะกำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครโผล่ขึ้นมาเพิ่มทุกวันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า ลุงบอก 2-3 วันที่แล้วมีชุดสืบสวนหนึ่ง ไปหาลุงที่บ้านแล้วถามว่ามีนักข่าวอยู่ไหม ลุงบอกไม่มี มีแต่ยูทูบเบอร์ แล้วเจ้าหน้าที่ก็หมุนกระจกรถขึ้นแล้วก็ขับออกไปค่ะ หลังจากโพสต์ไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ